อยู่ในป่าบางคืันอนไม่หลับเลยนะคืขหนาวนอนไม่หลับก็รลับนุ่มเลยก็มีหน้าหนาวจะจะเป็นเพราะอะไรมันปกติเราไม่เอาไม่เอาห้าห่มไปนะเราไม่เราไม่ใช้ผ้าห่มมีผ้าสีวอนสังขารทับ ใส่ฟันแล้วก็ห่มเท่านั้นหนาวก็นานน้อยให้เท่านั้นเนี่ยพ่อแม่ผู้จารสงสารท่านเาผ้าห่มของท่านอืมที่ท่านห่มอยู่ทุกวันนะผ้าถ้าเอาใหม่ก็ก,กลัวเราไม่ไม่เอาเราเอาผ้าของท่านเองเนี่ยท่านห่มอยู่ทุกวันไปบังสกุลให้เราท่านสงสงสารค่ะ นี่ดักเจ้ของทัานขันก็บ้าหัขั้นนึกไอ้นไปบังสุกุลเองนะทำออรไปรกุฏิเอาไมอยู่สูงแค่นี้เยินไปนี่ก็เห็นที่ยอนของเราอยูไม่สูงกว่ามาแม็กกว่าแม็กย่งงน,น,นั้นมา้ เอาไปถึงนผ้าห่อย <AS L> ู่กลางที่นอนเลยนะผ้าห่มท่านก็ไปงบังศุลโอ้จ้าทำสวยงามมากนะยังทัชจิตอีกด้วยใส่ไทยเอาผ้ามาบังศุลนะเนี่ยเราเงินเห็นอยู่ขตางนล้วขึ้นไปดูท่านขึ้นไปเอง กุฏิเราก็สูงแค่นี้นะมั้งหมันจะหนึ่งเมตรท่างก็ขึ้นแล้ววาง,งสัางสักคุณผ้าห่มข้าแม่ภู้ชาท่านวางเรียบร้อยมากนะแล้วมีเชียนมีดอกไม้ท่านวางทับกับผ้าอันนผ้นาห่มท่านเองนะถ้าเอาพื้นใหม่มันก็มีอยู่อืมก เราไม่ห่มสักทีท่านเลีเอาผ้าห่มของท่านเองไปบังเราก็ต้องได้ห่มให้เน่ะท่านสงสารท่านไปห่มให้เอาผ้าห่มของท่านเองนะท่านห่มทุกวันเอาไปบังสุกุลให้เราก็เปลี่ยนผ้าห่มไปเพื่วไปใหม่ๆมันก็มีอยู่เยอะแต่เราไม่เอาหรือเราดัดเราความหมายว่างั้นะารกงสงสารเพราะเราไม่เคยใช้ว่าห่ม ดัดอยู่อย่างนั้นนะเห็นไหมคือคัดตนเองเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ <c oughs> ออยิ่งที่ไหนก็ตาม,มอยู่น้องผือในน้องผือเไม่ใช้ผ้าห่มอนะ่ะจริงดัดโอ่งไหนจะใช้ไม่ใช้เราไม่สนใจแต่เราดัดเราตลอดเวลา <c oughs> อยู่ในวัดผู้ <c oughs> ที่สัง,สงเกตก็รู้ผู้ไม่สังเกตก็ไม่รู้แต่ แต่สำหรับบาตเราเนี่ยจะรู้ได้วไดเวลามา,าแล้วเรามีอะไรเราจัดพวกเราก็ใส่แอบไปฝาแล้วก็มาจัดอาหารในถวายท่านเพราะทุกอย่างที่เกี่ยวกับท่านจะต้องมีเราเป็นหลักอยู่นั้นแหละคอรู้แล้วก็สองบาตเราเอาไวา้ฝาปิดฝาแล้วฝาปิดไ้แล้วเอาผ้าออาน้ำ บุนี่ิอย์ท่านก็ดูเห็นเห็นไหมอ่ะข้างวัดไม่มีใครทำนะเราไม่สนใจกับใครเราสนใจ,จกับเราคนเดียวดักเราคนเดียวท่านก็เบาลานท่านมาใส่บานอืมเออเขาใส่บานเรารัทามาสายจะทามาสายไว้ร้ใจ่ มือท่านถึงบาทเลยนะคูปฟ้าเลยของก็เป็นของที่เราใส่จัดใส่บาทถบายน็ของดีๆมาใส่บาทเราถ้าอย่างนั้นเราก็ฉันนะคนอื่นไม่ได้ไปรังขาดท่านเน่งนี่กลัวอยู่นะกลัวเรานี่กลัวมากรองท่านลงมาแต่ท่านก็ดูวุฒิที่เราอยู่ทุกแห่งสอด้องท่านเอเห็นเราเหมือนกับหนูเห็นแมวนั่นแหละ กลัวจะกลัวด้วยความเคารพนะไม่ได้กลัวเลยนั่นะะะนะเพราะเราจริงจังทุกอย่างทําอะไรนี่เนี่ยตอนเห็นเห็นเราเหมือนกับไอ้หนูเห็นแนะ <c oughs> วมวนี่แหละกลัวเอาจริงจังทุกอย่างมากระไรจะไรมาเราไม่ไม่เคยออดเองนะออืมย่างที่ท่านมีอะไรท่าน หลวงมีก็ลงท้าถามว่าสงสัยอะไรเจ้อะไรมีอะไรอะไรพาเดินมาพูดอะไรกับท่านนะแล้วหลวงท้าก็วท่านมหาว่าไงนี่ถ้าเราท่านทําท่านมาจากนั้นอย่างนั้นท่านหยุดเลยนะท่านท่านไม่ค้านนะแปลกอยู่อันหนึ่งสรุปกันจะจะถามว่าท่านมหาว่าไงนี่อยู่งั้นนะ เรื่องมหาไม่มีนะในนั้นน่ะเครื่องหมายว่าเป็นมหาจะไม่ทราบเลยวิิยาของมหาที่เรียนมาจะไม่ทราบทางนั้นแหะเราไม่มีเหล่านี้ตีดตัวมีแต่ทำมุ่งต่อทำเรียนก็เรียนมาแล้วนั่นมันจะดีมันก็ดีอยู่แล้วมันไม่ดีเต่าะเรียนมามาดีจากการศึกษาจากครูบาอาจารย์ก็ฟังเอาท่านมาปฏิบัติจางนั้นะ พระเนนี่กลัวแหละกลัวเรา <c oughs> ไปอยู่ไหนมันเหมือนเสือตัวหนึ่งเรามันเอาจริงเอาจังอย่างนี่นะมาร้อแล้วเลยเห็นนี่ไม่ได้ละเราอยู่ในวัดนั่นก็เราดิหนักมากอยู่นะท่านเป็นร่มโพล่มใสแเราเป็นคนสอดส่องคอยดูแลพระเนรตลอดเวลาเป็นอย่างนั้นแหละแต่เวลาของอะไรได้มาเราไม่เอา เราก็ทั้งท่านเอาไปบงางตระกูลให้กุฏิเราก็นั่นแหละเราก็เอาก่านไปบงางตระกูลนี่อย่างว่านะอะไรอะไรเวลาแจก,กของนี่เวลาเราไปเสร็จแล้วทูลละแล้วเราก็ลาท่านไปเที่ยวเลยเมาลาท่านไปสิ่งของที่เขามาถวายมากๆกานมหาเอาอะไรไหมท่านไม่เอา ท่านไม่เอาอย่างนั้นเลยอยเพราะเราไม่เอาเราถือผ้าสามผืนกีวรสตะบงผ้าสังกาสิกับผ้าอา่บน้ำเท่านั้นเองมีแต่นั้นติดตัวสุดท้ายท่านก็มีก็ถามมาเลยกรว่าท่านไม่เอาอะไรเลยท่านก็บที่นี่ผ้าทั้งหมดนั่นแ่ละขนมาได้เอาไปกองไว้กูติท่านของเรานี่จะไว้ท่านมาหาว่าท่านเลือกเอาต้องการ พื้นไหนแล้วก็ค่อยนั่นวางกันขนไปกุฏิท่านกุฏิท่านมีอะไรไม่อะไรแต่เวลาท่านจะทำท่านก็ทําอย่างนั้นล่ะขอที่ก็มาถวายเอาไว้ที่ในห้องเราทั้งหมดอมท่านมหามาแล้วก่อน <laughs> ม,ามาแล้วก็ขนออกมาเนี่ยเอาจะาพื้นไหนเลือกเอา็เราไม่เอา <laughs> พอพอไม่เอาเราก็โลเลยที่ท่านโลเลยนี่เวลาท่านจะทำท่านทำอย่างนั้นล่ะทำกับเรา ้่อผมก็ไปบงปังสกุลให้แล้ว,ว่าอาหารกับือนกันท่านมาใส่บาะเองเราทําอยู่ของเราคนเดียวอย่างนั้นแหละอยู่ก็หมู่พวก้องมากไม่ไม่สนใจใครนะเราสนใจแต่เราอย่างเดียวเขม้มงวดกวดขันตลอดอาหารเอาเฉพาะบินบาตได้มาได้มาแล้วมีอะไรก็ใส่นิดหน่อยพอพอ,อ,อตลอดเลย ท่านก็มาใส่บาทให้เราปูปรับเลยหมดเวลาจะเรามือถึงบาทแล้วนะกับบาทปุป๊บใส่บาทรู้ขอใส่บาทหน่อยสัทาม,มาสายสัทาม,มาสายแต่ท่านไม่ทาบ่อยนักนะนานๆท่านทําทีนึงพอท่านเห็นไหมตาท่านดูหมดพระในวัดรู้รู้หมดเลยอย่างนั้นแหละเราททาลึกๆระลอก,ลกลลลลของเราท่านก็ยังรู้เพราะอยู่ในวัดนี่ก็ เราฉันเฉพาะอของได้มาบินทบาตได้มาอะไรเราก็จัดเอาแ่เทานั้นเองส่วนของที่จะตามมาสง่งเราไม่เคยยุ่งนะไม่เอาเป็นปกติเพราะฉะนั้นท่านถึงไปใส่บาทให้เรา <c oughs> ท่านแหลมคมมากอยู่นี่เห็นนี่เลยที่พระที่กลัวเราก็กลัวอย,อย่างนี้เลยคือจริงจังทุกอย่างไม่ได้ละแหละนะอืเราจึงหนักมากอยู่น้องผือ คอยสอนเราดูพระดูเนรพระเนนเห็นเราเ,เหมือนเห็นเสือเละกลัวมันเอากิงเอาจ,งอจังเลยแล้วปฏิบัติเราก็ปฏิบัติอย่างนั้นไม่ใช่มาตัวปฏิบัติอย่างหนึ่งมาสอนมือพ่วอย่างหนึ่งเราปฏิบัติเป็นพื้นฐานมาตลอดของเราเข้มงวดกดขันการอยู่การกินอะไรทุกอย่างเราจะเข้มงวดกดขันตัวของเราตลอดเวลานี่ท่านรู้หมดนะ เป็นอย่างนั้นลหละพ่อแม่ครูอาจารย์เวลาผ้าเด็มาเด้ไปกองเต็มในห้องพอเรามาเนี่ขนออกมาเราไม่เอาอะไรสุดท้ายก็เอาเละลออกหมดเลยอย่างนั้นท่านก็ทํานะทําเพื่อเราดูว้าห่มไม่มีท่านก็เอาผ้าผ้าห่มท่านอะไปบังัะคุนก็เราไม่ใช้ผ้าห่ม เราดัดเราเนี่ยมันนอนไม่หลับทั้งคืนก็ไม่หลับก็ไม่หลับไม่งั้นจะว,ว่าดัดสันดานตนยังไงบางคืนทั้งคืนนอนไม่หลับเลยตลอดรุ่งผมมันหนาวมากเลยมหลับไม่ได้แต่เวลาเข้าภาวนาในจิตมันเข้าข้างในมันก็ไม่ไม่หนาวแล้วหายเงียบพอออกมาจะนอนให้หลับมันยังไม่หลับหนาวโหมขึ้นมาทับเอาตลอดรุ่งไม่หลับเลย นี่ในการฝึกฝึกฝึกอย่างนั้นนี่เราจริงจังทุกอย่างไม่ได้ละแหลนนะตัวกระเดชท่านนะ่ะไปอยู่กับครูบาอาจารย์องค์ใดท่านเมตตามากอยู่นะกับเรานะไปอยู่ครูบาอาจารย์องค์ไหนไม่ทั้งไม่ไม่ใช่ทางตปปปฏิบัติแม้ทั้งปริยัติก็เหมือนกันครูบาอาจารย์ทั้งหลายรู้สึกท่านจะเมตตามากอยู่ ย,ยังท่องเด็นมาวอ้ไวงนี่นนมันเมตตาม,มากยังจะตามเอาเรามาแต้ชิบวกพรรษาแล้วจะเอาเรากลับคืนไปวัดประสีมาท่านกับท่านเคยอยู่กับท่านมาก็าจนท่านจะคุณศรีวรคุณช่วยท่านจะเอาจริงเอาจังท่านจะเอาเรากลับไปกรุงเทพประยุ่กรุงเทพอีกอพี่ชิบวกพรรษาแล้วนั่น ปัญานั้นเป็นปัญญาทิ่นหกกิจกำลังหมุนติ้วทิ้วนะตอนนั้นอยู่กับใครไม่ได้แล้วที่มานั่นก็คือมาัาะาวันสวายเพลิงท่านอาจารย์มันครูอาจารย์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาหมดนั่นแหละสมเด็จมายรวงท่านจะเอากลับไปก็คือท่านมาในงานนี้แหละแล้วจะเอาเอากลับไป พอดีท่านเจ้าคุณศรีวรคุณที่เป็นน้องชายเจ้าคุณอุบลีนั่นท่านเป็นเพื่อนกันนะอยู่ด้วยกันท่านคงฟังแหละมีแต่จะเอากลับไปท่าเดียวท่าเดียวเฮจะทำไง <c oughs> ก็กิีดเราก็ยิ่งหมุนตลอดเวลาด้วยเวลา <c oughs> แล้วจะทำยังไงนะพอดีท่านเจ้าคุณศรีวรคุณเลยโอ้ยก็จะเอาเขาไปไหนถ้าเป็น คารวะจะยมนี่ก็เรียกว่ามีครอบครัวย้าเรือนเป็นพ่อตายแม่ยายแล้วยังจะไปเป็นลูกเขยใหม่อยู่ยังไงกันวางั้นนะอายุพรรษาก็แก่แล้วนี่นะท่านท่านถามด้วยพรรษาจะท่านถามพระธรรมหาพรรษาได้สิบหกราษานน่นไปดูวิชาก็ได้แล้วยังไปเป็นเป็นลูกเขยใหม่ได้ยังไงเราก็รอดตัวไปได้เพราะงั้นท่านจะเอากลับไป คือความเมตานั่นแหละไม่ใจ่คือเราไปอยู่ที่ไหนรูวาาจารย์เมตตาเท่านั้นละ่ะพูดนมันงกงๆก็คือเราไม่ใช่คนที่เกียจขี้ค้านข่องแค่วทุกอย่างทําอะไรอะไรก็คูวาาจา์ไม่ว่าฝ่ายปฏิบตัติไม่ว่าสายปริยัติไปอยู่ที่ไหนรูวาาจา์เอาเมตตาอยู่เสมอนั่นแหละเป็นอย่างนั้นละ่ะ <c oughs> มาอยู่น้องผืนนี่ก็จะหนักจะตายคอยดูแลพระเนร ให้พ่อแม่ครูอาจารย์อยู่เป็นลมโพล่ลมใสอย่าให้แสดงหูแสดงตาท่านพระเนึน่งเราคอยสอดส่องดูแลตลอดเวลาหนักหนักมากนะไม่งั้นมันก็จะละเลกะระกะท่าน <c oughs> จะเห็นได้เวลาเราเราจากไปจะดูพระเนี่ยระเกะระกะเลยท่าะะเพราะงั้นเวลาเราจะลาไปเที่ยวที่ ลาไปเที่ยวทีไรท่านรู้สึกท่านไม่สะดวกเราก็รู้นะท่านไม่อยากให้ไปแต่ท่านก็เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเราคือที่จะภาวนาท่านก็นิ่งเหมืานนั่งกาบลาท่านเนี้วนิ่งเราจะพูดอะไรต่อไปอไม่ได้ถ้าท่านไม่มีเงื่อนต่อเราก็ต่อไม่ได้แลว้ว <c oughs> จนกระทั่งนานแล้วจนหมด แทบจะว่าหมดหวังแล้วเออที่ท่านมหาจะไปเที่ยวก็ไปได้ละ,น,น,ละ,น,ละนั่นละที่นี่นะนั่นแหละเราจะไปได้ตอนนั้นนะความเคารพท่านเน้นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเราเขาอยู่ในวนในดัดนี้พระเนก็ราบลื่นดีงามไม่เสียงูเสียงตาท่านพอเราอยู่ในควบคุมตลอดเวลาเราไปคงจะเป็นอย่างหนึ่งให,ให้ท่านเห็นนั่นแหละท่านจริงไม่อยากให้ไป แต่ก็เห็นประโยชน์ส่วนใหญ่ของเรา่ันก็ให้ไปเปน็นอย่างนานะั้นละพ่อแม่คุณจันมันท่านโอ้ยจริงจังทุกอย่างเสีเหลียวจหลาดแหลมคมจอมปราดสมัยปัจจุบันตาแหลมคมทุกอย่างแหลมคมมดนะใครไม่รู้ท่านรู้ใครไม่เห็นท่านเห็นคิดดูที่อย่างที่ท่านเอาผ้าไปบางตระกูลให้เขาผ้าห่ม เราไม่ใช้ประโหมท่านก็รู้ท่านเอาไปให้ก็โหมเสียเวลาท่านเอาไปท่านออกไปแล้วไม่เอาไปด้วย <c oughs> ก็เราดัดเราอย่างนี้ท่านก็สงสารอีกแบบหนึง่ง <c oughs> เราก็สงสารเราอีกแบบหนึง่งดัดกิเลสตัวแสบๆมันนะ <c oughs> นั่นแหละการฝึกอบรมเป็นอย่างนั้นนี่ก็มาการเดียกน,นก็เนอย่ากุจันยร์รู้สึกว่า ท่านจะได้ล้างเอาไว้ละคือมันจริงมันจังมันผ่าโผนทุกอยาก่างความภาคความเพียรตลอดหน้าที่การงานนี่เบาใจได้เลยเราอยู่ที่นั่นดูพด้าดูเนนในเวลาเราจะไปไหนท่านดูอาการท่านไม่อยากให้ไปละคือเวลาท่านเราไปแล้วดูดูพระเนนจะละเกะและกะถ้าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เวลาเราอยู่เรียบตลอดไม่เรียบยังไงคอยสอดสอคอยตีอยู่ผานเหนจึงได้กลัวแต่กลัวด้วยความคกรพนะไม่ได้กลัวด้วยความเกลียดความชังอะไรนะกลัวด้วยความคกรพเพราะจริงจังทุกอย่างเวลาเราจากไปเลยพ่านเห็อาจฉจริยนผ่านพบพากษรท่าน,นเห็นนะท่านจะไมอยากให้เราไป การปฏิบัติฝึกหัดตนที่พูดเหล่านี้พูดเพื่อให้ฟังทุกคนนะเอาไปฝึกหัดดัดแปลงตนจะดีได้กับเพราะฝึกหัดดัดแปลงพระพุทธเจ้าสลบถึงสามหุนฝึกหัดหรือไม่ฝึกหัดพระพุทธเจ้าสลปสามผลจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าสาวโกทั้งหลายกับทำความภาคความเพียรจนฝ่าเท้าแตกความภาคเพียรท่านเก่งขนาดไหนนั่นน่าเป็นสาระาของพวกเรา ควรจะนําไปพินิจพิจารณาให้ดีทำอะไรกรเยอยู่ไปคิดไปวัาเดียวว่าเดียวัหมืสุงทั้งทอดสูกเราทอดใช้ไปอะไรเออต้องจริงต้องจังต้องเด็ดดเี่ยวเฉียบขาดทุกอย่างดัดเจ้าของนั่นแหละดัดตลอดเวลาเราทำอืดอัออดอาดเราดูไม่ได้นะเพราะงั้นเวลายังหนุ่มน้อยอยู่นี่ เราไปดูกุฏิพระเนื้อในวัดนี่ขนาดนั้นน,นนะกงคืนเที่ยวดูพระครับโอ,อกไรเห็นนอนหลับตอนนี้แล้วก็คือดึกไปดูอีกจนสว่างไปดูอีกนั่นเอาขนาดนั้นน,นนะดูซ้ำทราบแน่นอนแล้วไปที่แน่ใจว่าเป็นอย่างนี้นิสัยใ,ใช่ไม่ได้แล้วนี ขับเลยไล่เลยไม่มีข้อคัดค้านขอดูได้ลักสักขีพยานมาได้สังของกองของขาวได้มาหมดไล่เลยไล่ไล่เรื่อยละ่ะอันนี้นตวันนี้แต่ก่อนนะทุกวันจะไม่เอาไหนละปล่อยตามเรื่องตามราวแต่ถึงอย่งงางนั้นกลางคืนยังด้อมไปอยู่หน้านั้น,นทุกวันนี้นะไปนนะกลางคืนไปยังเงียบนะจะแทบทุกคืนไปสอด่อง หลังนั้นไปที่นั่นที่นี่บางทีก็ไปโดนเอากระพระท่านเดินอยางกรมอยู่มืินมืดเราก็ไปมืดมืดไปโดนกันที่ทต้ย่างกมกม็มีอย่างนั้นแหละนี่แหละการต่างสอนพระเนนเมื่อเราเรับผิดชอบแล้วเป็นพระขาองเราแล,แล้วเราต้องสั่งต้องสอนต้องดัดต้นแปลงไม่ไม่ดัดแปลงไม่ได้นะบางองค์ถ้าเป็นเลอ่เทอเที่ยวนอนไม่รู้จักตื่นนั้นไม่นานแล้วนั่นถูก ขับไล่ออกจากวัดไล่เลยเพราะเราไปดูแล้วนั่นเจ้าของไม่รู้นะมาทางนี้ไปดูถ้ารับแต่วันกลางคืนดึกไปดูอีกดึกไปดูอีก,อก,อกจกนกระทั่งสว่างดูแน่ใจแล้วเราไม่ผิดเพี้ยนแล้วนะแสดงว่าเป็นมาเป็นหมูขึ้นเสียงแล้วนี่วะไม่ควรจะอยู่ในวัดน,นี้ซึ่งเป็นวัดศึกษาอบรมดัดแปลงตัวเองไม่สมควรนนะ์ไล่นี้เลยเราเคยไล่พระไม่น้อยนะ พราะฉะนั้พนพระเี่ยจรงต้องระวังเดี๋ยวนี้มันเท่าแก่ไม่เอาไหนแล้วแหละการจะดูเจ้าของก็ไม่ได้เรื่อกอนะ่ะฝ <c oughs> ึกเจ้าของต้องเอาจริงเอาจังไม่งั้นมันไม่ดีการที่เด็กมาแนะนําจังสองูเพื่อนนี้เรียกว่ารอดเป็นรอดตายเราเราทําเรานะฝึกฝนอารมเรา ครูอาจารย์มีผู้แนะแนวทางให้แล้วเอาอุบายวิธีการนั้นมาฝึกเจ้าของฝึกเจ้าของเนี่ยตอนฝึกเจ้าของนี่มันหนักมากอยู่นะก็ะได้มีอะไรอยละ่ละวันนี้พูดเรื่องการฝึกฝนรวม,รม,รมเจ้าของให้ฝึกใจปล่อยตามใจไม่ได้นะเออเป็นหมูขึ้นเสียงไปหมดปล่อยตามใจสิ่งสิ่งที่มันบังคับให้แบบ หมูขึ้นเสียงก็คือกิออเลสนั่นแหละมันหนามันไม่อยากประกอบความพาความเพียรกินแล้วนอนก่อนแล้วนินป้าอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไรนี่ทำต้องฝึกเอาให้ดีดให้ดิน้นด้วยสติปัญญาตลอดเวลามันถึงทันกิเลสไม่เช่นั้นไม่ทันมิสละละละสิ